และแล้วเราก็มาถึงจุดสุดท้ายกันนะครับ30ขั้นสุดท้ายนะ อันเนี้ยนะครับก็เดินขึ้นไปก็หมดแล้วนะครับ อารมณ์เหมือนเราขึ้นบันไดที่ภูกระดึงอ่ะทุกคน อันนี้เอามาทดแทนกันนะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปภูกระดึง ยังฝังใจอยู่ตอนเนี้ย <laughs> นี่ บันไดก็จะเป็นบันไดเหล็ก เนี่ย ขึ้นไปแบบนี้ เดินขึ้นมา เดินด้วยความระมัดระวังนะทุกคน สุดท้ายแล้วเราก็ ขึ้นมาที่ จุด ชมวิวนะครับ ข้างล่างเนี่ยเสียวมาก ข้างล่างจะเป็นหน้าผา นี่ทุกคน เห็นไหม ช่องข้างล่าง มองลงไปก็จะเป็นหน้าผาลึกประมาณ 50 เมตร เกือบ100 เมตรอะ โอ้ย คุนหมิงเมืองไทย
ไม้ตรงกลางลงมาทางด้านฝั่งขวา ลักษณะก็คือ ก็จะเป็นหินชูโป้งแบบนี้
นี่